สวัสดีครับ วันนี้ผมนายอภิรักษ์ จิ๋วบำรุงนะครับ จะมาส่งงาน เรื่องความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับการกำหนดจากโจทย์นะครับกำหนดให้ f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบ4ส่วน x กำลังสองเมื่อ x ไม่เท่ากับ2นะครับ แล้วก็จะเป็น k เมื่อ x เท่ากับ2จงหาค่าของฟังก์ชัน f(x) ที่จุด x เท่ากับ2นะครับ เงื่อนไขของความต่อเนื่องนะครับ ฟังก์ชัน f(x) จะมีความต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ a ก็ต่อเมื่อมีคุณสมบัติครบ 3 ข้อ ข้อ 1 นะครับ f a หาค่าไม่ได้นะครับ ข้อที่2ลิมิต x เข้าใกล้ a f(x) จะหาค่าไม่ได้นะครับ ข้อ 3 ลิมิต x เข้าใกล้ a f(x) เท่ากับ fa นะครับ ดังนั้นเราต้องให้ลิมิต x เข้าใกล้2 f(x) เท่ากับ f 2นะครับ ก็จะมาหาค่า f 2ครับ f 2ก็เท่ากับ k เมื่อหาค่าลิมิตแล้วลิมิต x เข้าใกล้2 f(x) นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ 2 หมายความว่า x จะไม่เท่ากับ2นะครับ เราจึงให้ฟังก์ชันส่วนบนคือใช้แค่ฟังก์ชันส่วนบนนะครับ ก็จะเป็น f(x) เท่ากับ x กำลัง2ลบ4ส่วน x ลบ2นะครับก็ได้เป็นจัดรูปก็เป็นลิมิต x เข้าใกล้2 f(x) เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้2 x กำลัง2ลบ4ส่วน x ลบ2นะครับ เมื่อแทนค่า x เท่ากับ2จะได้0ส่วน0นะครับ จึงเป็นรูปแบบที่ไม่กำหนดครับ จึงต้องแยกตัวประกอบและตัดทอนออกมา ก็ได้เป็นลิมิต x เข้าใกล้2 x กำลัง2ลบ4ส่วน x ลบ2เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้2 x ลบ2คูณ x บวก2ส่วน x ลบ2นะครับ ก็จะตัด x ลบ2 x ลบ2นะครับ ก็จะเหลือเป็นลิมิต x เข้าใกล้2 x บวก2นะครับ มาแทนค่า x เท่ากับ2ครับ ลิมิต x เข้าใกล้2 x บวก2เท่ากับ2บวก2นะครับ ก็จะเป็น 4 ดังนั้นลิมิต x เข้าใกล้2 f(x) เท่ากับ4 เนื่องจากเราใช้เงื่อนไขความต่อเนื่องครับ เพื่อให้ f(x) มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ2จึงต้องเป็นไปตามเงื่อนไขนะครับ ลิมิต x เข้าใกล้2 f(x) เท่ากับ f 2ถอดมาก็จะเป็น 4 เท่ากับ k นะครับ ดังนั้นค่าของ k ที่ทำให้ฟังก์ชันต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ2คือ 4 นะครับคำตอบครับคือ 4 k คือ 4 นะครับ ขอบคุณครับ